นายบอกไปเดินห้างกับเพื่อนไง
แล้วนี่คุณคือใคร
แฟนฉันเองอะ
ฮะ แฟน
เดี๋ยวก่อน ไหนบอกไปเดินห้างกับเพื่อนไง เดี๋ยวนายไปรอที่โต๊ะก่อนนะ นายบอกไปเดินห้างกับเพื่อนไง
แล้วนี่คุณคือใคร
ถามเธอดูสิ ว่าผมเป็นใคร
เออ แฟนฉันเองอะ
ฮะ แฟน
เดี๋ยวก่อน นั่งคุยกันก่อน ปีใหม่ นี่เหรอ ผู้ชายที่คุณบอกว่าเป็นเพื่อนคุณ เหมือนคุณสองคน จะสนิทกันมากนะ
ตีฉันขอโทษ คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะ คุณก็รู้ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน ต่อไปฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ยุ่งกับเขาแล้ว
ปีใหม่ ผมยอมรับได้นะถ้าคุณจะไม่รักผมแล้ว แต่ผมรับไม่ได้ที่คุณทำเหมือนว่าผมเป็นคนโง่ คุณเข้าใจไหม ผมไม่รังเกียจ ถ้วยที่ผมใช้กินข้าว จะมีคนเคยใช้มาก่อน เพราะมันล้างได้ แต่เวลาผมกินข้าว แล้วคนอื่นเอาตะเกียบมาปักในถ้วยผม ผมรังเกียจ
ตี คุณหมายความว่าไง
ไม่มีอะไรหรอก ปีใหม่ มา ผมขอดื่มให้คุณหนึ่งแก้ว
คุณก็รู้ว่าฉันไม่ดื่มเบียร์ พนักงานขอโค้กขวดนึง
เดี๋ยว ดื่มนี้
คุณจะบ้าเหรอ นี่มันของกินเหลือจากโต๊ะอื่น
จะเป็นอะไรไป เขาก็ไม่ได้ดื่มจากปากขวดสักหน่อย และอีกอย่าง ตอนเขาดื่ม คุณก็มองไม่เห็น เพื่อน นายชื่ออะไร
ท็อปครับ
ท็อป ที่ของนายผมคืนให้ ปีใหม่ ของเหลือจากคนอื่น เธอยังรังเกียจ ผมก็เหมือนกัน และผมไม่ชอบใช้ของร่วมกับคนอื่น มา ท็อป ต่อไปนี้ นายกับผู้หญิงคนนี้ ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆกันอีกแล้วนะ เพราะผู้หญิงคนนี้ ผมไม่เอาอีกแล้ว ยกให้นาย แต่นายต้องระวังหน่อยนะ เพราะเธอทำแบบนี้กับผมได้ ก็จะทำแบบนี้กับนายเช่นกัน ผู้หญิงแบบนี้เลี้ยงไม่เชื่อง สันดานสุดท้าย ก็จะออกไปหากินข้างนอก
ปีใหม่ ต่อไปอ่ะเราอย่าได้ติดต่อกันอีกเลย
ไม่นะท็อป
ปล่อย
ฉันไม่เหลือใครแล้ว
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ